ของขั้นตอนแรกนะครับ ผมขอแนะนำในเรื่องของการใส่ SIM ก่อนนะครับ ช่องใส่ SIM ก็คือช่องบริเวณนี้นะครับ วิธีการใส่ SIM นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นฝาเปิดแบบนี้นะครับ สามารถเปิดแล้วก็เอา SIM วางนะครับ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็ล็อกนะครับ ถ้ากรณีที่เราเปิดฝาอย่างเงี้ยแล้วเปิดไม่ได้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ดันตัวฝาปิด SIM เนี่ยมาอีกด้านหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ยครับนะครับ แล้วเราก็ง้างเปิดได้แบบนี้นะครับ พอเปิดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงบริเวณเนี้ยจะเป็นบริเวณสำหรับการใส่ SIM นะครับ สำหรับ GPS รุ่นนี้นะครับ ใช้ SIM กรอบกลางนะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องแกะในส่วนของกรอบ ตรงกลางออกมานะครับ ก็จะเป็น SIM แบบนี้นะครับ เวลาเราใส่ SIM นะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมฮะว่ามันจะมีขอบตัดอยู่บริเวณนี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของช่องใส่ SIM เหมือนกันนะครับ มันจะมีขอบตัดอยู่บริเวณนี้เห็นไหมฮะ เวลาเราวางนะครับ มันจะพอดีกับช่องที่ใส่เลยนะครับ นี่ วางงี้นะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็ตัวนี้ปิด พอปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีล็อกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดที่ตัว SIM นะครับ แล้วก็ดัน ตัวฝาปิด SIM เนี่ยขึ้นนะครับ นี่ครับ มันก็จะล็อก SIM แบบนี้นะครับ มันจะเปิดไม่ได้ละนะครับ ถ้าเราจะเปิดนะครับ ให้เราดันตัวล็อกนี้ลงนะครับ นี่ครับ แล้วก็เปิดฝาออกมาอย่างนี้นะครับ ก็จะมี SIM ออกมาอย่างนี้นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือเอา SIM ใส่นะครับ SIM ใส่นะครับ ให้มันพอดีนะครับ กับกรอบที่ใส่ SIM นะครับ แล้วก็เอาฝาปิดนะครับ แล้วก็ดันขึ้นครับ นี่ครับ พอดันขึ้นปุ๊บเนี่ย มันจะเปิดไม่ได้ละนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการใส่ SIM นะครับ พอใส่ SIM เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถปิดฝาได้นะครับ